สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคำม่วนสาวผู้ไทยชาแนลนะคะ วันนี้จะพาไปชมสวนอินทผลัมเมืองหนองคายนะคะ ชื่อสวนอินทผลัมอุดรปาร์คค่ะ ข้างปั๊มแก๊สถนนหนองคายโพนพิสัยค่ะ อันนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของสวนแล้วนะคะ เยอะมากค่ะจะบอกให้สวนใหญ่มากค่ะ
สวนนี้ก็จะเป็นสวนอินทผลัมเพาะเนื้อเยื่อนะคะ
เข้ามาปุ๊บแบบโอ้โหใหญ่มากค่ะ ใครไม่เชื่อนะคะ อยู่ที่หนองคายนะคะ เพื่อนจะเอาไหมเนี่ย คือจะโอ้โหกล่องเบลอเลย
วันนี้จัดไปทั้งหมด 4 กล่องค่ะ 400 บาทนะคะ อิ่มกันทั้งบ้านเลย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กิ้งกิ้งขอบคุณค่ะ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.